เกิดทุกเดือนเขาสามารถแต่งเพลงได้ทุกเดือน
โอ้โห
จริงๆ
อันนี้คืออะไรพี่
มาเอาเดือนอะไรก่อนละครับ
มกราไป
มกราใช่ไหม
ที่เกี่ยวกับมกรา
สวัสดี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 สวัสดีปีใหม่สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆปีใหม่เดือนอะไรครับ
เดือนมกราครับ ตุ้ยกุมภาไป
มกรา
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอ เป็นไงสิบสี่กุมภาอยู่ในเดือนอะไรพี่
เอาตัวเองเอาตัวเอง
เองก็บอกแล้วนี่ทำไมเองก็พูดไปแล้วนี่มาถามอีกต้องมาไง
ต่อไป
มีนา
มานีมีนา มีตามาดูมานีลุยตาพันนานาบูมานีมีนา
อะไรอะอะไรร้องอะไรอะ
เดือนมีนา
เดือนมีนาตรงไหนอะ
มีมานีแล้วก็มีนา
ต่อไปเมษาด้วย
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืมพี่ เข้ามาแค่นี้ วันสงกรานต์อยู่ในเดือนอะไรครับพี่ลง
เมษาครับ
ต่อไป
เป็นพฤษภาได้ไหม
โคราชดำเนิน ถนนแห่งวีรชน
เฮ้ยร้องเพี้ยนได้ไงวะ
ก็บอกแล้วเพลงนี้ให้นึกถึงเอื้อไว้
โคราชดำเนิน ถนนแห่งวีรชน สวรรค์เมืองบอนโรดีเราสู้เพื่อใคร เพื่อประชาชนเพื่อชาติประชาธิปไตยแผ่นดินอยู่รอดปลอดภัยเพราะเราคนไทยไม่เห็นแก่ตัว
มันไปเกี่ยวอะไรกับราชดำเนินไปเกี่ยวอะไรกับราชดำเนิน
อ้าวก็เดือนพฤษภาธมินไง
เองอะต้องเล่น
ต่อไปมิถุนายนครับตุ้ย
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพลำพลำฝนตกเดือนไหน
ตกทุกเดือน เดือนหกเดือนอะไร มิถุนา
สุดยอดกรกฎาเจี๊ยบ
อย่างเข้าเดือนเจ็ด
ฝนก็ตก
อะไรอะลุงลองก็ถูกแล้วอะ เวอร์ชั่นแรกอะเดือนหกแต่เวอร์ชั่นที่สองเขามาทำใหม่ อย่างเข้าเดือนเจ็ด ฝนก็เล็กปล่อยปล่อย มันก็ร้อง อยมอย ไปทั่วปล่อยเป็ด
อยากจะลอย
มาแล้ว ต่อไปสิงหาด้วย
คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตามันไหล อยากจะไป ซบลงให้ตกตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เทียงนา ในอกแม่ สุดเกิน
ร้องเพลงนี้ทำไมตุ้ยร้องเพลงนี้ทำไม
ไม่รู้
คิดถึง
อ๋อได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้
เราได้ยินไม่ได้อย่าอย่าอย่า
คือมีความหลังไงเดี๋ยวเดี๋ยวถามจริง
มีความในใจมาก
มีอะไรกับแม่มาเนี่ย มีอะไร
สองเดือนแล้วยังไม่ได้โอนตังค์ให้เขาเลย โอนมาเป็นระยะระยะ ไอเราก็ดอกใจ
เขาคงขอเดือนละหลายแสนนะนะ เดือนละหลายแสนก็ไม่มีปัญญาโอนให้เขาหรอก
หมื่นสอง
ต่อวันต่อวัน
ต่อเดือน
โอ้โหขอบคุณเลยได้ยินไม่ได้หรอก
หมื่นสองสองหมื่นตกตกสองหมื่นสี่แล้วสองเดือน
แม่ขายสเต็กก็ได้
นี่อยู่ อยู่โพธารามตอนนี้ตีปีกพับๆแล้วอ่ะ
อ๋อตีปีกว่าลูกต้องโอนแน่
มันไม่โอนสักที
วันแม่อยู่ในเดือนอะไรครับพี่รง
สิงหาครับ
ถูกไหมฮะ
ได้ยินไม่ได้ได้ยินไม่ได้เขาร้อง
ต่อไป
คิดถึงแม่
จะเล่นจะเล่นจะเล่นพอแล้ว
อย่าไปร้อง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  สงสารแล้วคนมีผมด้วย
เอาต่อไปกันยายนเจี๊ยบ
โอ้ยอดกันยา
หน้าด้านมันก็หน้าด้านตลอดชีวิต กันระยะโอยอดกันระยะไม่มีโอยอดกันยา
เวอร์ชันแรกเวอร์ชันที่สองก็มาทำโอ้ยอดกันยา
เอาผ่านผ่านผ่านเฮ้ยตุลาคม
Happy birthday to you
อันนี้หน้าด้านไหวเจี๊ยบอีก
Happy birthday
หน้าด้านไหวเจี๊ยบอีก
สาเหตุที่ผมร้องก็เพราะว่ามันเป็นวันเกิดของผมครับ อยู่ในเดือนนี้ตุลาคม
จริงหรือเปล่าเขาเป็นขับฮะ
มีทั้งใส่หัวและยินดี
ช่วยทำมาหากินเลย
เลยกลับสายหน้า
ใช่ใช่ก็ว่าไปเออ
เลยกลับบอกว่า
ใช่ไหมใช่ไหมตกลงวันเกิดตุ้ยอยู่เดือนตุลาไหมเออ
โอ้เชื่อง่ายเนาะ
อืม
เออว่ะ
อาพานพฤศจิกาเจี๊ยบ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งร้ายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
แล้วทำไมแล้วทำไม
ลอยกระทงเดือน
พฤศจิกาที่พูดนี่คือพฤศจิกาครับ
ลอยกระทงเดือนอะไรครับ
เดือนสิบสอง แล้วทำไมแล้วทำไมพฤศจิกาเดือนสิบเอ็ดครับเดือนสิบสองคือเดือนธันวาครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
เออ พี่เจี๊ยบผิด
เราไม่ได้นับแบบไทยๆครับเรานับแบบสากล
ลองลองสิ
วันเพ็ญเดือนพฤศจิกา จะอยู่ไกลแสนไกล สนุกกันจริงมาลอยกระทง ลอยเดือนพฤศจิกา ลอยเดือนพฤศจิกา ผ่าน ธันวาสุดท้ายแล้วตุ้ยธันวาไม่ได้
เมื่อรักของเราต้องจบ เพราะเธอไปคบคนใหม่ ตัวฉันก็ต้องทำใจ
ตัดใจว่า
ตัดใจถือว่าเป็นกรรม
เป็นกรรมไม่มีครับตัดใจถือว่าเป็นกรรมไม่มีครับธันวาไม่มี
ธันวา ไม่มีเลย
เจ้าของเพลงเนี่ยพี่เขาชื่ออะไร
เขาชื่อธันวาว้า
ราศีธนูด้วย นี่
เราลองเราลองไปตุ้ยลองตุ้ยลองตุ้ย
คนคนอื่นได้ไหมคนอื่นได้ไหม
ตุ้ยว่า เออตุ้ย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 อันนี้นี่
เจ้าของเพลงนี้เขาชื่ออะไรครับ
ธันวาว้า
ใครเล่นก็ได้มุกเนี้ยคือเป็นแบบคล้ายๆมุกบังคับอะมุกบังคับใครเล่นก็ได้แต่ต้องแบบว่าว้านะแบบว้าแล้วหันไปมองกล้องอะไรเงี้ย
เจ้าของเพลงชื่ออะไรครับ
ธันวา
เออเขาเรียกแบบเล่นกว้างไว้
ไปไปมาสวิงสวิงใหญ่กว่าผมอีกนะ
กว้างกว่าพวกเราอีกเล่นกว้างกว่าพวกเราอีก
ถ้าแฟนคลับถ้าแฟนคลับก็ทำได้ของจะฮานะ
เฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าพี่ถามจริงเดียวเวลาจีบสาวจีบเก่งไหมครับ
ผมนะครับผม
ครับ
เบรกหน้าแม่ยกจะได้รู้กันสักทีว่าดีกรีความกะล่อนของตุ้ยเนี่ยจะเข้าข่ายคาสโนวาหรือเปล่าคะ